เหลือสิบวิ อาวุธที่ใช้ท่านได้ รถควรเลย ไปแล้วนะ ทุกจุดทุกลงเรียบร้อยจดจำเนื้อท่านหลายตัวเลข ขึ้นสูง ลงซาซาตกใกล้ใกล้ใกล้เดินไม่ได้หาย สอโศกแสง ไปที่งานจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ขอตัวลงออก อ่ะขยับมาผีเอาขยับมาผี อ่อนเด้ออ่อนเด้อ เป็นรองเยอะ ครับผม ถึงได้ลำต่อไปเลยนะครับ พี่น้องคุยกันได้เรียกนี่เป็นไปไม่ได้ ถามทำแบบนี้ โคโลเลย โอ้ เป็นรองเยอะ นี่นี่กำนี่ เป็นรอง พี่น้องว่ากันในตัวเลขนี่เป็นไปบ่ได้ที่นั่นเด้อ
มาน้ำลอยบ่เฮ้ย
ว่าจะพาไปอย่างไปเนี่ยหา
เอาไหม
หาบ่เห็น
ถ้ากำลังไม่เลย
ที่เด็ดเลยย่างไปหาเดี๋ยว
ไปคือ ไปคือว่าลำตู ลำตูนะเพื่อนเรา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 เกี่ยวกับลำตูได้หรอวะ
หลังจากร้อยสิบ
เราเมฆ
ไม่ไหวหนักเลย
กูไปเหี่ยวเลยบายใจเลย
ทัศนบุตรเป็นทีมงานของวุฒิชัยเบิกว่าทางทีมงานสอสมแสงทำดีที่สุดแล้ว ไหล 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 เอารอเวลาจริงได้ทางเด้อของสอสุขแสงนะครับ สำหรับบนฐานเป็นทีมงานมูลที่ใช้ติดตามด้วยหมวดน้ำ นาราทิพย์ น้องเซนเตอร์เบิกฟ้า หลานปูยุ่ม ลูกชายผู้น้อยเตรียม คุณอาท่าน หาตรงนะ ท่าน สอสอสุขแสงนะครับตัวเลขนะครับ รอเวลา เป๊ะสองร้อยพอดี
สองร้อยครับ สอสุขแสง
ยี่สิบห้าเมตร คุณทำได้ไหม ทุกจุดทุกหมองเรียบร้อยปลอดภัย สองบุญบอกว่าสายสัน ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกไปใกล้ๆได้หลายๆขอให้ทีมงานสอบุญโฮมเบิกฟ้าจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป เห็น ซ้ำกัน
เข้าเมฆเรียบร้อย
การเดินทางถือว่าดี
เรียบร้อยเลย
นะ รุ่นนะครับ ผมรอ
โอ้เห็นครับเขาเมฆแล้ว
มันก็จะสูง เขาไม่เนาะ
พอดีไปอยู่กล่องพอดีเลย อันนี้นี่ เฟซยังนี่
โอ้ยจากที่น้อง
เรียนแต่ YouTube ครับ
โอ้ยูทูบยูทูบอ่ะยูทูบยัง
นครบ้านโพนครับ
โอ้เห็นอยู่เลย
แม่นบ่
ลงให้อายได้นี่
แม่นบ่ครับ
ลงให้เด้อ
โอ้มันบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งมันสิ ใส่บ่ ยันบ่เห็นครับเดี๋ยวนี้
ไม่เห็น
ไปทำเป็นน้อง
ของหยังบ่ครับนี่ ไปทุกวัน
เห็นอยู่บ่ลูกพี่
ร้อยไป ซาตกไปใกล้ๆได้หลายๆขอที่เงินเทพผู้จองจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
คักขนาด แบบคัก
ติดฐานนิด
ย่อยแล้วบางนี่ไหลแล้วนี่ ไหลแล้วนี่
ๆอ่ะติดฐานนิดๆเด้อเด้อ
ติดติดฐานนี่
ขึ้นหรือลง ขึ้น
เอาเมฆ
เอาเมฆไว้แล้ว ลงแล้ว
ลง
ยัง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  บนเหือนอยู่ บนเหือนอยู่
มามาสู่พ่อโจ
ลง ไหลลงบาดไหลลงครับย่อย
มาหน่อยสมัยเบิร์
ย่อยแห้งแล้วสัตว์ลงเนาะ อยู่แถวดวงตะเวนนี่แหละ
มาสู่พ่อโจดี
เอาเอาเมฆ
หายแล้วเขาเมฆแล้ว เห็นแล้วเขาเมฆไว้นะ อ้าว
เออติดตั้งฐานใช่ ไอ้พ่อรู้ไหนยัง เมื่อจากสมัยฐาน ไปกันขึ้นไป
อู้มึงเห็นชัดบ่นี่ตัวนี้ ชัดบ่
เอาเมฆครับ
ร้อยคะแนนผ่าน
โอ้เหลือมแห้งแห้งเหลือมเหลือมจังไหน
อ่าว่าสนใจนะท่าน
โอ้โหแล้ว ตะเวนนี่ล่ะ